คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายเกือบสุข วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในด่านของ September Gauntlet นะครับผม อ่า เจ้าด่านนี้นะครับ ก็จะมีศัตรูเยกัน หก ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวของ อ่า สุนัขอากูนะครับ แล้วก็เจ้าหมูแดงนะครับ อ่า สุนัขสีดำนะครับ แล้วก็พี่หมีของเรานะครับ แล้วก็เจ้าตัวหน้าคน แล้วก็ตัวของเจ้าช้างดำนั่นเองครับผม สำหรับด่านนี้นะครับ เราก็ปล่อยตัวได้แค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม นะครับ เป็นด่านที่ค่อนข้างยากมากๆนะครับ อ่า อ่า แล้วก็เจ้าตัวหน้าคนมาแล้วนะครับ เราก็เรียกตัวของบาร็อกแคทออกไปนะครับ บาร็อกแคทนะครับ ก็เป็นตัวทำ damage ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับคุณผู้ชม อ่า damage เขาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่โจมตีได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับ เรียกได้ว่า ดี พี เอส เนี่ยสูงทุกแทบที่จะทุกตัวในเกมเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม อ่า แล้วก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยทำ damage ได้รุนแรงมากนะครับ เราก็พยายามที่จะสังหารเจ้าตัวหน้าคนให้ได้ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราเก็บเจ้าตัวหน้าคนไปได้นะครับ อ่า จังหวะนี้นะครับ เราก็พยายามที่จะเคลียร์นะครับ เจ้าตัว อ่า เล็กๆน้อยๆนะครับ ของเขาออกไปนะครับ แล้วก็ไปถึงหน้าฐานเขาแล้วนะครับ จังหวะนี้ ถ้าเราทำ damage นะครับ กับฐานเขานะครับ ก็จะมีบอสออกมานะครับ อยู่ประมาณ สองตัวนะครับคุณผู้ชม อ่า เราก็ อืม มาแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็นเจ้าหมียักษ์นะครับ แล้วก็เจ้าช้างนะครับ อ่า สองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากนะครับ มาด้วยกันด้วยนะครับคุณผู้ชม เจ้าหมียักษ์เนี่ยเขามี damage ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็มีความสามารถ knockback ด้วย ผมก็จะเรียกตัวของ อ่า เทกุลูก้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวของอาซิก้า slow ศัตรูนั่นเองครับผม อ่า อื้อหือ น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ย เราตีเขาไม่โดนนะครับ เราตีโดนตัวสุนัขของเขานะครับ สุนัขสีดำ ปังนะครับ อืม ไม่โดนนะครับคุณผู้ชม อ่า ดูว่าเราต้องเคลียร์เจ้าตัวเล็กๆไป ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องตีเรียบร้อย ปังไปหนึ่งทีนะครับคุณผู้ชม อ่า ก็นะครับ ข้อควรระวังเลยคือการปล่อยตัวนี่ครับคุณผู้ชม พยายามที่จะอย่าปล่อยตัวพร่ำเพรื่อนะครับ เพราะว่าศัตรูในด่านนี้เนี่ยเขามากันถี่มากๆ โดยเฉพาะเจ้าสุนัขพวกนี้นะครับ จะมาบ่อยมากนะครับ แล้วก็ถ้าเราปล่อยตัวพร่ำเพรื่อเนี่ย เราจะไม่สามารถปล่อยตัวทันที่จะมากันได้นะครับ แล้วก็ปัญหาหลักๆของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวสุนัขอากูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวคัด damage ที่รุนแรงของเราเนี่ยไปได้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าถ้าเรา burst เขาไม่ตายภายในการเจาะโล่หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็น อืม น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชม อ่า เราก็พูดกันต่อนะครับ ถ้าเรา burst เขาไม่ตายในจังหวะที่โล่เขาแตกนะครับ จะเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขาก็จะวิ่งมาชนเราเรื่อยๆนะครับ เจาะเมื่อกี้ก็น่าเสียดายไปนะครับคุณผู้ชม คีเนี่ยไปติดกับเจ้าหมาสีดำนะครับ อ่ะ ปัง อื้อ ติดคีย์ดีมากนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าคีย์นั้นน่ะไปลงกับเจ้าตัวเล็กนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดูเหมือนว่าตานี้เนี่ย position เราไม่ดีนะครับทำให้ อ่าเจ้า เทกุรุก้าเนี่ยถูกสังหารไปนะครับ อ่า จังหวะนี้ก็เรียกได้ว่าตัวทำ damage หลักของอ่าของเราเนี่ย ถูกจัดการไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็พึ่งกันเดชานะครับคุณผู้ชม อ่า ก็ อืม อืม โอ้โห โอ้โหนะครับ เราก็พึ่งกันเดชานะครับ เพราะว่ากันเดชาเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ทำ damage ได้ ดีตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับ ที่สามารถโจมตีเจ้าตัวพวกนี้ได้นะครับ อืมพูดปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อืมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งเราแย่นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้าหมาของเขาเนี่ยดันมาค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็ถูกเขาดันมายังหน้าฐานนะครับคุณผู้ชม ก็เจ้าตัวหมีเนี่ยเขามี damage ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการ knockback ด้วยตีเร็วด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เจ้าตัวช้างสีดำนะครับเขาตีแรงด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่า จะเป็นปัญหาหลักของเราเลยนะครับ อืม เรียกได้ว่าแรงมากนะครับเมื่อกี้โดนไปหนึ่งทีเนี่ยป้อมเราแตกเนี่ยโอ้โห เลือดเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นะครับคุณผู้ชมตาที่แล้วเนี่ยผมถือว่าผมพลาดไปนะครับคุณผู้ชม ตัว damage หลักของเราเนี่ยทำ damage ได้ ไม่ถึงพี่หมีนะครับ อ่า เลยลำบากหน่อยนะครับ เราก็ไปดูกันต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชม ก็นะครับคุณผู้ชม เราก็มาเริ่มกันใหม่นะครับ ก็ reset ใหม่นั่นเองครับผม อ่าดูสิว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเล่นได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม เราก็ปล่อยตัวของแคนแคนแคทนะครับ แล้วก็ ปล่อยเจ้าตัวของ อ่ามานิก เคสแคทนะครับ อ่าไม่ใช่สิมานิกมอแคทนะครับ แล้วก็มานิกดีเซอร์แคทนะครับ ไปช่วยป้องกันนะครับ แล้วก็ให้เจ้าตัวของ อ่าแคนแคนแคทเนี่ยทำ damage ใส่สุนัขอากูให้ one hit ให้เขาถูกสังหารเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวของบาลล็อกแคทเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ก็ อย่างที่พูดกันนะครับบาลล็อกแคทก็เป็นตัวที่ดีนะครับคุณผู้ชม ก็สามารถเปิดหาได้กาชาอ่าเนื่องในวาระพิเศษนะครับ หรือว่ากาชาของเขาเนี่ยเป็นกาชา The Dynamite นะครับคุณผู้ชม อ่ะก็จะมีตัวตัวบาล็อกแคทนะครับ อ่าไม่ใช่สิ มีร่างแรกของเขานะเป็น Greater Demon Cat นะครับคุณผู้ชม อ่าแล้วก็เจ้าตัว อ่าหน้าคนเนี่ยถูกเราสังหารนะครับ เราก็พยายามที่จะไป ตีฐานเขานะครับ ให้เรียกบอสออกมานั่นเองครับผม ก็นะครับตาที่แล้วเนี่ยผมถือว่าผมพลาดนะครับ ผมว่า อ่า ตำแหน่งเราไม่ดีนะครับ แล้วก็ เขาดันมาได้ดีมากนะครับทำให้เราเล่นลำบากเลยครับ อ่า แล้วก็จะบอสออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้นะครับ เราก็รอเขามาถึงใกล้ๆฐานนะครับ เพราะว่าเราจะได้เรียกตัว มาจัดการง่ายๆนะครับ อ่า เราก็ใช้ step เดิมนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้เนี่ย ก็พยายามที่จะ ตีเขาให้ได้นะครับ บัง ไม่โดนนะฮะคุณผู้ชม อ่าแล้วก็ การเล่นที่ดีที่สุดคือการเล่นหน้าฐานนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราเล่นได้แค่สิบตัวตีทีบองอืมไม่คิดทีนะคุณผู้ชมก็ถ้า damage คีนะครับก็จะเป็นสองเท่านะครับเจ้าตัวนี้นะครับทำ damage ได้ หนึ่งแสนกว่าๆนะครับถ้าโดนก็ สองแสนนะครับ ปัญหาเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวชนเขาเนี่ยเรียกได้มาค่อนข้างดีนะครับอ่าเจ้าตัว อ่าสุนัขสีดำนะครับแล้วก็สุนัขอากูนะครับสองตัวนี้เป็นตัวชนที่น่ารำคาญมากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเขาวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ฆ่าได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่า อ่าเจ้าตัวเทกุลูก้าเนี่ยเขาทำ damage เป็น single damage นะครับหรือ damage เดี่ยวๆนะครับหมายความว่า ทำหนึ่งตัวก็ทำหนึ่ง damage ต่อหนึ่งตัวนะครับอ่ะ ก็ ก็จะเป็นปัญหาเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมก็เจ้าตัวพวกนี้เนี่ยดันได้มาดีมากนะครับคุณผู้ชม จำเป็นที่ต้องเรียกแคนแคนแคทเพื่อช่วยทำ damage ด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็นะครับตอนนี้เนี่ยถือว่าเราเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า อ่าพี่หมีนะครับเขาโดน damage เจ้าตัวเทกุลก้าไปเยอะมากนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ ตี เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็ damage ของเราเนี่ยเข้าพี่หมีไปค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชม ก็นะครับถ้าติดคีเนี่ย damage จะรุนแรงอย่างมากนะครับคุณผู้ชมอ่าเรียกได้ว่าเป็นสองเท่าเลยนะครับอ่าพี่หมีเนี่ยเขาก็โดน damage ไปเยอะมากนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ยื้อยุดกันอยู่นะฮะชม อ่าตัวที่ผมใช้เป็นตัวแท้งน่ะตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับก็คือ Fly Chim Cat นะครับอ่า เป็น อ่าแมวที่มีความสามารถในการลดทอน damage นะครับจาก Red Enemy นะครับแล้วก็มีความสามารถในการลดทอน damage จาก Red Enemy เช่นกันนะครับอ่าเป็นโอกาสสุ่มนะครับอืมน่าเสียดายนะครับคุณผู้ชม อ่าเจ้าตัวเทคุรุก้านะครับตีไปโดนสุนัขอากูนะครับอ่า แล้วก็เป็นความเสียหายคีอืมคีเน้นๆนะครับโอ้โหตายเลยนะครับคุณผู้ชม นี่เรียกว่าคริปราบอสูรเลยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ อืมตีโอเคครับผมก็เราจัดการที่หมีได้แล้วนะครับนี่เรียกว่าคีทีเดียวนี่ไปหวั่นเลยนะฮะคุณผู้ชม ก็ปัญหาเราตอนนี้ก็คือพี่ช้างนะครับอ่าจัดการพี่ช้างไงต่อนะฮะคุณผู้ชม ก็อืมเรียบร้อยนะครับพี่ช้างถูกเราจัดการนะครับคุณผู้ชม ก็เขารับ damage ไปเยอะนะครับ อ่าเลยโดน damage เรา ไปจนถูกสังหารเลยนะครับ ก็นะครับแมวที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผู้ชมจะมี อ่ามานิก อ่าโมฮแคทนะครับมานิกอีเลเซอร์แคทนะครับเอ็กซิมอนไฟเตอร์แคทแคนแคนแคทนะครับอ่าฟลายชิมแคทนะครับ บาร็อกแคทนะครับแล้วก็ อ่าโคนอสแคทนะครับแล้วก็ตัวของกานิชานะครับแล้วก็ลูฟิลานพัสลานนะครับหรือว่าเทโกโลกาแล้วก็ตัวอาซิโลกานะครับผู้ชม ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็ในด่านสุดท้ายเราก็จะได้ตัว Rare Ticket แล้วก็ของรางวัลผ่านด่านนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผู้ชมครับในด่านเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นด่านที่ค่อนข้างยากมากเลยนะครับผู้ชมอ่า คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นกันอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องพอแค่นี้นะครับขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย